ของขวัญที่ดีที่สุดคือการได้เห็นตัวเองมีความสุข ชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่ที่เราเลือกจะมอง ทุกครั้งเช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ สาธุ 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 ขอให้มีชื่อเสียงกว้างไกลทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นักธุรกิจพ่อค้าประชาชนต่างรู้จักบุณณดากันอย่างมากมาย บุคคลใดได้ยินชื่อเสียงได้เห็นใบหน้าได้เห็นรูปกายก็ขอให้เกิดความหลงใหล เกิดความเสน่หา เกิดณจังงังด้วยเถิด สาธุ สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ แล้วก็ไหว้พระขอพร ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ พอดีมาทำธุระแล้วก็เลยแวะมานะคะ เพื่อนๆ ดูบรรยากาศก็เย็นสบาย ตอนนี้ Dalik Channel ก็นั่งตรงกองฟาง ฟางข้าวนะคะ ได้บรรยากาศเลยทีเดียวค่ะ จะพาเพื่อนๆไปชมดูแม่น้ำ แล้วก็ลมพัดชิวๆ ให้เย็นๆสบายดี ไปเลยค่ะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ
สระบุรีจังหวัดนี้ไม่ควรกวิน
บรรยากาศจะดีปลอดโปร่ง โล่งนะคะไม่แออัด
ทุกสิ่ง ที่งามสดใสสง่า ประเพณีตักบาตรดอกไม้วันเข้าพรรษา เขื่อนที่งามสุดตา พันปลาหลายหลากมากมาย น้ำตกเจ็ดสาวน้อยช่างสุดสวย ผาเสด็จงามด้วยทุ่งทานตะวันเรียงราย ชมฟาร์มโคนมไก่พับขึ้นชื่อมากมาย ทุกถิ่นที่มองไกล ดุจดังสวรรค์ปันนา สระบุรีมากมายแหล่งท่องเที่ยวชม เพลิดเพลินสุขสม หัวใจสดใสเริงรา เย็นทั้งน้ำตก ดอกไม้เรื่องชื่อลือชา เดินเขากว้างไกลสุดตายังสุขนักหนายามมาเที่ยวชม สระบุรีโชคดีได้มาเยือนถิ่น หินอ่อนมากมีผู้คนนิยม สวนสวรรค์ผูกมัด ทิวทัศน์ตื่นตาสุขสม หากใครได้มาเที่ยวชมหันษารื่นรมลืมไม่ลงสระบุรี สระบุรีมากมายแหล่งท่องเที่ยวชม เพลิดเพลินสุขสม หัวใจสดใสเริงรา เย็นดังน้ำตก ดอกไม้เรื่องชื่อลือชา เดินเขากว้างไกลสุดตายังสุขนักหนายามมาเที่ยวชม สระบุรีโชคดีได้มาเยือนถิ่น หินอ่อนมากมีผู้คนนิยม สวนสวรรค์ผูกมัด ทิวทัศน์ตื่นตาสุขสม หากใครได้มาเที่ยวชมมันสารื่นรมลืมไม่ลงสระบุรี
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่างนี้น่าใคร มาคณะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงหนองแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพรียววิหารแดงใจเดียวจนยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
โดนก็คนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธช่างสุดโสภา พี่จ๋ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีอย่างนี้น่าใคร มาคณะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครพระเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงหนองแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
น้องโดนเพราะคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธช่างสุดโสภาพี่จ๋ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาธนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนักเจ้าขวัญใจสระบุรี รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาธนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนักเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงหนองแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
น้องโดนเพราะคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธช่างสุดโสภาพี่จ๋ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่างนี้น่าไกล มาคณะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนักเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงหนองแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
น้องโดนเพราะ รูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอนพุธช่างสุดโสภาพี่จ๋ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาธนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนักเจ้าขวัญใจสระบุรี
เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศเย็นสบายดีนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Dalik